สวัสดีครับ อยู่กันเกม Teamfight Tactics นะฮะ ประตูมิติวันนี้ก็จะอยู่กันกับเทนเนอร์สรีเดลนะครับ ซึ่งผมได้มาเป็นเฟดได้มาเป็น Duelist และก็เบฮิมอสฮะ สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเวอร์ชัน พี ซี หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก็สามารถเรียกใช้บริการได้ในทุกๆแพลตฟอร์ม และล่าสุดปรับราคามาใหม่คุ้มค่ามากกว่าเดิมฮะเริ่มต้นกันที่ สามสิบ บาทเท่านั้น หากใครสนใจก็สามารถเรียกใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลย ก็เท่าที่ไปเช็คเช็คดูแล้วนะครับ มีตัว Sentinel ของเฟดอยู่บางทีมเนาะ Duelist ก็มีฮะทำให้แบบเลือกยากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปแจ๊สแล้วกันนะครับ โยนั่นมันโดน nerf มาพอสมควรละ ต้องมี สาม ดาว หก ตัวปะแล้วก็หลอดจอร์เดนโดน nerf อีกนะครับ ในช่วง หนึ่ง ดาว สอง ดาวนะสามดาวยังไม่โดนนะฮะ แต่คือโอเคมันขึ้นยากหน่อย ต้องมีตัว สาม ดาวถึง หก ตัวนะครับอ่ะโอเค เป็นเทเวอรี่ไปก่อนนะครับ ไปแจ๊สแล้วเดี๋ยวดูว่าเป็นอะไร ส่วน augment ชิ้นแรกนะฮะแพนโดล่ายังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าไอเทมมีแค่นี้ <laughs> ยังไม่รู้จะเล่นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะเก็บตังค์นะฮะ มี augment ช่วยเรื่องเงินอยู่เล็กน้อยเนาะ ก็อาจจะไปเล่นแจ๊สเน้นทางแจ๊สก็ได้ใส่ตัวเยอะๆ ใส่ภาษาที่ไม่ซ้ำนะครับ มี team building อืม จริงๆเคียน่าน่าสนใจ แต่ต้องไปเฮเวอรี่อ่ะ ซึ่งตัว Sentinel เราเป็นเฟดนะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวมาเก็บตังค์แล้วกัน สองดาวฮะมาไฟตอนนี้เฮเวอรี่เราลงไปสามตัวแล้วเดี๋ยวตัวที่สี่เราจะลงไปเป็นเอ่อขายอะไรได้บ้างเนี่ย ลงไปทิศนาแล้วกันฮะ เตรียมไปทาง Duelist สี่วันนี้เล่น Duelist full ได้นะ เจอฟอร์จูนโอ้ emblem ฟอร์จูนมา แต่ยังไม่ได้เปิดเนาะขาดอีกหนึ่งตัว ผมมีสองดาวสองตัวฮะ มีมอลไฟสองดาว มีคาซิกสองดาวก็พอได้อยู่ใช้ไปก่อน มีเป็นโยเนะมาฮะ โยเนะเป็นริปเปอร์ น่าจะไม่ได้เล่นริปเปอร์ขาดสี่บาท ขาดสี่บาทก็ขายอะไรไม่ได้ฮะ ถ้าเราเล่นสองภาษานก็คือเบฮมอสคู่กับ Duelist ผมจะได้เฟดมาขั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Duelist เรามีอกเบฮมอสเรามีเทรส ก็อาจจะเป็นสองภาษานนี้ไปก่อนแล้วดูว่า Duelist จะไปแปดได้หรือเปล่านะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวจะมาหรือเปล่า ตัวไม่มาแต่ Encounter มาฮะอารูนครับ เสริมพลังแชมเปี้ยนหนึ่งระดับถาวรให้นะฮะ ก็จะได้ เอช พี กับความเร็วนะฮะ ซึ่งผมก็เลือกเป็นตัว สี่ บาทฮะ เราก็จะมีลีซินครับที่ได้ buff ขึ้นมาในเรื่องของ เอช พี และก็ความเร็ว
Our wills align.
อยากจะเปิด สี่ Duelist เหมือนกันนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่สองอ่ะลงไปมันก็ได้ภาษาเฉยๆเคียหน้าเราก็ยังไม่มีดูดเลือดนะครับ น่าจะยืนไม่ได้ มีแค่เสื้อตัวเดียวเข็มขัดก็แปะไปให้มอลไฟครับ รอบนี้เจอการเลนฮะเม็กขึ้นมารวมร่าง น่าจะไม่ไหวแล้วฮะ ตีไม่เข้าแถมเจอซันไฟฮะ burn เรื่อยๆด้วย ไอเทมฮะเอาสักชิ้นหนึ่งก่อนนะครับก็เดี๋ยวไปเป็นไททันนะครับทำให้มันได้สักชิ้นหนึ่งก่อน เน้นๆทำไอเทมให้ลีซินนะฮะเรา buff ตัวสี่บาทมาแล้วอ่ะภาษาที่สองนะฮะ Imperial ก็น่าสนใจได้ buff ขึ้นมา Shurima ก็ดีเหมือนกันฮะได้ความเร็วแล้วก็เลือดนะครับส่วนบิวเตอร์คงจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เดี๋ยวไป Shurima กันฮะได้ เอช พี กับความเร็วเหมาะกับทีมดีซึ่งเดี๋ยวเราเล่นให้ full นะครับเป็น Shurima full นะวันนี้มีเป็น Sentinel ฮะคงจะไม่ได้เล่นแจ๊สนะครับมีโอกาสที่จะทำ Duelist แปดอยู่อยากลองดูอ่ะตอนนี้ฮะได้สี่ Duelist ครับ ทีมนี้มาเป็นดิสโก้ฮะเฮเวลลี่อัลทิสและก็มิสิกนะครับน่าจะเลือกไปทางเฮเวลลี่ผสานเสริมอีกอันหนึ่งก็จะเป็นชิมเมอร์นะครับอยู่ที่โซลากะอ่ะรอดไม่รอดครับตอนนี้มีไททันอยู่ที่แค่หน้าแล้วนะฮะแต่ยังไม่มีดูดเลือดและก็ยืนไม่ได้ก็แตกพ่าย ต้องรอไอเทมอ่ะจริงๆตัวค่อนข้างโอเคนะเฮเวลลี่ก็เปิดมาสามนะครับเบฮิมอสก็เปิดมาได้หนึ่งขั้นอาจจะไปขั้นสองก่อนได้ในเลเวลต่อไปเอาเฮเวลลี่ออกมานะครับ ติดแค่ว่าไม่มีดูดเลือดครับมีแต่ไททันเดียวเดี๋ยวต้องรอไอเทมในรอบต่อไปนะครับรอบนี้ฮะเจอกับดราก้อนลอร์ดนะครับมีเป็น Duelist ซึ่งน่าจะไปแย่งลีซินกันในตัวสี่บาทเหมือนกันนะฮะอ่ะสองดาวเขายังไม่ค่อยมีนะครับก็เรียบร้อยฮะชนะไป มีเชนฮะขึ้นมาเป็นสองดาวนะครับก็เต็มเตรียมไปที่เบฮมอสสี่ได้แล้วนะครับในเลเวลที่หก มีเป็นเงินมาพอสมควรนะฮะไอเทมมีอะไรที่ช่วยดูดเลือดบ้างไหมเอ่ยดาบมาคาถามาแล้วโอ้โหไม่มีอะไรดูดเลือดเลยจริงจัง เท่ากับว่าเคียน่าเราจะยังยืนไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมเอาเชนลงไปครับแล้วก็ไปเวลหกไหมทำเบฮมอสสี่ไปเลย เอามาช่วยยืนก่อนแล้วกันครับ damage อาจจะยังไม่ค่อยมีฮะต้องรอของหน่อยถ้าได้ Bloodthirst มาจะช่วยยืนแล้ว damage มันจะมีมากขึ้นครับยืนได้นานทีมนี้ก็ดราก้อนลอร์ดอีกแล้วนะฮะเราจะไปปักกันที่ลีซินหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เปิดมาเป็นอิงชาโดอยู่ครับก็เดี๋ยวต้องลองดูกันว่าท้ายเกมจะออกมาเป็นยังไงนะ อักเป็นที่สองฮะมีฮิลโกบนะฮะน่าสนใจค่าจะได้ได้ฮิลหน่อยแล้วก็หูรีคอมเละเลยคราวนี้ไม่เอา อ่าโอเคฮะผมว่าอันนี้เข้ากับทีมครับไม่ต้องรอค่าได้ฮิวนะดูดเลือดเองได้เลยฮะอ่ะมีดูดเลือดแล้วแล้วก็เทรสมาแล้วครับตอนนี้เปิดเฟสได้ขั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับแจ๊สก็จะทำงานตามภาษาที่เราเปิดนะครับซึ่ง Emblem ก็จะให้ เอช พี ฟื้นฟูตัวเองได้ครับทุกๆสามวินาทีฮะฟื้นฟูได้สามเปิดอ่ะเดี๋ยวผมไปคู่กับโอแล้วกันเห็นผลตั้งแต่แรกเลยฮะเปิดมาได้โล่ฮะต้นเกมจะดีกว่าเพราะว่าเลือดตอนนี้ยังไม่เยอะ ทีมนี้เป็นโพสเลนะครับด้านหน้าจะเป็นตัววอร์เดนนะมีโกสลี่นิดหน่อยไม่แน่ใจจะจบที่อะไรแต่ในครั้งก็ตัวโกสลี่เต็มไปหมดกับเสกนะก็อาจจะไปเน้นทางมอร์กาน่าเสกครับมีเป็นโกสลี่มาช่วยเสริมนะฮะอ่ะรอดไม่รอดครับในรอบนี้เหมือนว่าไอเทมเขายังไม่ใส่ฮะเราก็รอดตัวไป Encounter ฮะออกมาเป็นอาลีนะครับมอบพรแห่งการต่อสู้ฮะให้กับทีมครับไปจนจบเกมก็จะได้ buff ซึ่งตัวแบกของเราเป็น Duelist ฮะยังไงก็พลังโจมตีนะ เทรสตัวที่สองมาครับมีไดนาฮะไดนาอาจจะไม่เล่นนะแต่เดี๋ยวหยิบมาก่อนถ้าถ้าสองดาวก็อาจจะลงไปก่อนยังไงก็เน้นทาง Behemoth ฮะ Duelist ซึ่งอาจจะเป็นสี่ Behemoth ฮะแล้วก็ Duelist แปดก็ยังไม่แน่นอนนะเดี๋ยวดูว่าตัวจะมาเท่าไหร่ครับรอบนี้ฮะเห็นมีเฟดอยู่เป็นตัว Sentinel ครับแล้วก็มีไดแอดด้วย combo ค่อนข้างดีผมว่าเป็นของคู่กันอยู่แล้วครับ Sentinel มาช่วยให้ไปได้ง่ายมากขึ้นเนี่ยฮะอ่ะยังรอดตัวอยู่ครับเราได้ Behemoth สี่ฮะแนวหน้า ไอเทมครับของดูดเลือดก็ยังคงไม่มีงั้นผมไปกุนซูก่อนแล้วกันนะครับเอาให้ชิชนาไปก่อนสุดท้ายเราจะไปให้ไอเดียได้ อ่ะเดี๋ยวไปทางชูริมาแล้วกันนะครับผมไม่เน้นภาษาเยอะอยากจะไป Duelist ให้ full ทีมนี้ฮะมาเป็นฟอร์จูนเนี่ยฮะได้ emblem ฟอร์จูนมาละสามดาวมาเป็นไอ้นี่ละโคบุโกะแต่กำลังเก็บแพ้ต่อเนื่องอยู่นะครับตอนนี้สามสิบเอ็ดแต้มต้นไม้น่ากลัวอยู่เหมือนกัน โอเคฮะลงเลเวลรัวๆไปที่เวลเจ็ดยังไม่ไหวนะครับ ค่อยๆไปก็แล้วกันฮะรอบนี้ฮะเจอกับมิสซิกนะมีบาดมาอยู่ทางซ้ายครับไม่มีใครตีเลยตีอย่างฟรีเลยฮะขนาดที่หน้าวางฝั่งซ้ายนะไปขวาซะอย่างนั้นเลยต้องให้หุ่น Sentinel เราไปตีเองครับแล้วก็ตีไม่เข้าดิฮะ อ่ะเฮียหน้าฮะไหวไม่ไหวครับดูเหมือนจะไม่รอดครับเรียบร้อยไอเทมดูดเลือดยังไม่มีมีแต่ augment ไม่เพียงพอส่วนทิศนาด้านหลังครับก็ยิงรัวๆอยู่อาจจะไม่แรงมากมายและ skill เข้าไปสามร้อยกว่าอ่ะอู้ชนะเฉย โอเคฮะได้ตัวมาเพิ่มเติมเป็นเทรสสองดาวเลยครับแล้วก็ทิสนามาเพิ่มอีกตัวโอเคผมได้บัตเตอร์มาให้เฮียน่าเราแล้วฮะแล้วก็มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวอ่ะงั้นก็บัตเตอร์ครับแล้วก็เดี๋ยวถอดเอ่อกุนซูมาให้กับเฮียน่าเลยกันฮะมีดูดเลือดละเอากุนซูไปน่าจะดูดเลือดได้เร็วมากขึ้นครับแล้วก็รอบนี้เดี๋ยวเราใส่นี่ไปอัมเบรลฮะขั้นหนึ่งแจ๊สจะได้ทำงานครับ นี่คือเบฮมอสจะหกแล้วฮะ <laughs> ต้องหกไหมไม่น่ามั้งไม่จำเป็นขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวแบกเราไม่ได้เป็นเบฮมอสเอามาใช้แค่ยืนครับไม่ค่อยคุ้มฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับโกซี่ฮะแล้วบีเอทอกมาเป็นเดอะบอสเลยฮะตอนนี้ตียับยับตีรัวรัวเฮียหน้าแทบตายแล้วดูดเลือดกลับมาไม่ทันฮะติดผีโดนยิงแรงครับเรียบร้อยฮะเหลือเทสสุดท้ายทำอะไรไม่ได้ Augment สุดท้ายฮะมีเป็น Prismatic มาเลยฮะ Heavenly ผมไม่เอาแล้วกัน ไม่เน้นทางแจ๊สเท่าไหร่ และถุงมือนี่อะไรฮะ เต็มไปหมดเลยฮะอ่ะ New Recruit ครับน่าสนใจเราจะได้ลงตัวได้เยอะมากขึ้นนะครับ นี่ขาดเบฮิมอสอีกหนึ่งตัว ผมจะไปนี่แล้วหกเบฮิมอสแล้ว Duelist ตัวที่หกก็ยังไม่มาขาดลีซินนั่นแหละอ่ะไปเวลแปดครับ เดี๋ยวสุ่มหาลีซิน ไม่ก็ตอนนี้เป็นหก Duelist ได้แล้วนะ เรามีวอลลีแบร์ก็เป็นหกได้เหมือนกันครับอ่ะลองสุ่มดู เจอกาลิโอฮะกาลิโอไม่น่าจะได้เล่นมั้งอืมเซตมาฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเซตไป buff ก่อนแล้วกันนะเซตเราลงไปตั้งแต่แรกๆเนิ่นๆจะดีมากๆ แล้วก็เท่ากับว่าผมทำเป็น phase ห้าได้นะแต่จะคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าเซตตอนนี้ก็ยังหนึ่งดาวครับแบกน่าจะยังไม่ไหวอะเดี๋ยวสลับตำแหน่งนิดนึงให้เซตแบกตัวที่มี เอช พี เยอะๆ ทีมนี้มาเป็นโพสเลนมาเลยฮะ emblem มีถึงสองอันครับ ลงแค่สี่ตัวก็ full ได้แล้วนะ แล้วมาเข้าคู่กับแฟนทอมฮะ เปิดมาเลือดผมหายไปสองตัวเลยครับ แตกไปสอง ดีที่โดนแค่ตัวแทงฮะ และเคียร์หน้าตอนนี้สับอย่างเร็วตีอย่างเร็วฮะ มีเป็นเฮลเลียนฮะ ตายเกิดใหม่ได้นะสำหรับแนวหน้าของเขานะอ่ะเหมือนว่าจะไหวได้ในรอบนี้ฮะ ชนะไปครับ ว่าเบฮิมอสอาจจะไม่ต้องหกนะครับ เดี๋ยวเราลดลงไปตัวหนึ่งก็เนี่ยฮะ ได้หก Duelist มาคุ้มกว่า แต่ยังไงก็ต้องหาลีซินนะครับ เรา buff ตัวสี่บาทมาเป็น encounter
I herald the greatest blessing.
ไม่มีผมเจอไคสามาเนี่ยไคสาไม่ได้ใช้นะ อ่า เสื้อตัวหนึ่งให้เซตไปก่อนนะครับ ทีมนี้เป็นไดรแอดนะฮะ แล้วก็เฟดได้มาอาเซียเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ก็ยังคงอยู่ที่คินเดดอยู่ skill ก็เลยอาจจะยังไม่แรงมากครับ และ skill มาฮะ ยังเก็บกวาดไปได้ไม่เท่าไหร่นะฮะ ยังไม่มีจีเวลกัตเลตและก็ สิบห้า วิทำงานฮะในตอนนี้เคียน่าเรายังไม่ตายครับ เอาแตกพ่ายเฉย โดนคินเดดเก็บไปด้วย ซี โอ ซี ฮะ ไอเทมของชิมเมอร์ฮะ โอ้โห อย่างรุนแรงเลือดเยอะๆหายไปอย่างรวดเร็ว ก็เรียบร้อยฮะ ไม่มีไอเรียเลย ผมจะขาดแค่ไอเรียกับลีซินผมได้แปดละ มีเป็นเซตครับ มีใครเอาเปล่า ถ้าไม่ได้เซตก็จะต้องไปเป็นธนูฮะทำไททันให้กับเซตเราแทน อ่ะ เอาโอเค ธนูหายเซตไม่มีใครเอานะ เดี๋ยวผมเป็นเซตก็ได้ ทริสาน่าเราสองดาวครับ มา เดี๋ยวถอดทุนซูมาให้ทริสาน่าแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวเอาถุงมือให้กับเคียน่าไปเพื่อถือของลีซินนะฮะ แล้วก็มาฮะลีซิน มาคู่กับซายาราคารเลยฮะ ซายาราคารเราจะเล่นก็ได้ครับ เท่ากับว่าผมอาจจะต้องลดอะไรไปสักนิดหน่อย มีเฟดอะที่เกินมาแต่มันไม่รู้จะขายอะไรฮะถ้าขายเทสเบฮิมอสก็หายเท่ากับว่าถ้าจะเล่นก็จะเล่นแค่ขั้นเดียวนะเบฮิมอสก็เดี๋ยวขอเวลาคำนวณนิดนึงครับคิดนิดนึงว่าจะเล่นอะไรต่อดีเพราะว่าตอนนี้ซินด้าก็มาก็ไปเฟสห้าได้เหมือนกันแต่มันจะได้เก่งแค่ตัวเฟสนะครับเท่ากับว่า Duelist ที่ทำมามันจะไม่มีผลและ Encounter เรา buff ตัวสี่บาทไว้ด้วยกะว่าจะเล่นลีซินนะฮะอืมอ่ะเดี๋ยว test ออกไปก่อนขอคิดนิดนึงว่าควรเอาอะไรออกเอาอะไรเข้าดีแต่ยังไง Duelist แปดผมว่าน่าจะคุ้มเลยครับแต่จะไปคู่กับอะไรโดยที่ต้องใส่เซตไปด้วย ตัวแรกเลยฮะที่ออกได้ก็มาไฟฮะเบฮมอสจะลดลงไปเหลือแค่สองนะใส่มาเป็นซายาราคารแทนและเพื่อความไม่งงนะฮะเดี๋ยวถอดไอเทมก่อนเลย ลีซินไปแทนวอลลีแบร์ไปก่อนนะตอนนี้ก็จะเป็นหกเหมือนกันได้ดาวก็หลอดมาขั้นหนึ่งด้วยเปิดลายภาษาแจ๊สก็จะทำงานครับเพเวอรี่เราหายไป มีเชนฮะเชนเราออกได้ครับเชนจะใส่เป็นเฟสห้าก็ได้โดยแลกกับตัวซินด้าเลยครับอ่ะเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนกันครับตอนนี้ยังงงๆอยู่และเจอกับ ซี โอ ซี ฮะเฮเวอรี่เบเฮมอสเราไม่สี่แล้วครับก็คือแบบบางไปหน่อยลีซินเราก็คือยังไม่สองนะครับยังไม่ไหว โอ้โหซาย่าราคามาอีกแล้วฮะอ่ะเดี๋ยวผมขายเชนไปผมมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือไปอัมเบรลฮะไปอัมเบรลแล้วคือจะทำให้เซตเนี่ยเก่งเลยได้โล่ขึ้นมาแล้วก็ได้ค่าทันทีเมื่อ เอช พี ถึงกำหนดที่มากกว่าขั้นแรกซึ่งก็คุ้มกว่าไปเฟสนะครับเพราะไปเฟสห้าก็คือตัวแบกเราไม่ได้ตัวเฟสฮะตัวแบกสุดท้ายอาจจะเป็นเซตอาจจะเป็นลีซินหรือว่าไอเดีย
Anyone else want to try?
และเซตไปกับอัมเบลมันเก่งกว่าครับอ่ะตอนนี้ฮะไอเทมเอ่อผมจะขาดนี่ฮะ Hand of Justice ครับครบแล้วนะฮะลีซินส่วนเซตเราได้ไททันหนึ่งอันฮะเหลือเสื้อหนึ่งตัวเอ่ออาจจะต้องปรับเปลี่ยนไอเทมนิดหน่อยมี Reforger สองอันครับต้องถอดชิ้นส่วนไอเทมมาหาไอเทมให้เซตใส่นะฮะตอนนี้ buff ตั้งแต่แรกก็จะคุ้มอยู่อ่ะเดี๋ยวแปะไปให้ราคานะฮะปรับเปลี่ยนนิดหนึ่ง อ่ะออกมาเป็นดาบครับเราได้มาเป็น Edge of Night นะจะใส่เลยก็ได้ครับหรือว่าจะสุ่มอีกครั้งหนึ่งเพื่อรอลุ้น Bloodthirst ก็ดีเหมือนกันส่วนเลเวลที่ผมลงรัวๆนั้นก็คือแบบไม่ได้สุ่มเลยมัวแต่คิดว่าจะลงอะไรดีเงินก็เลยล้นมาเลยฮะเดี๋ยวไปเล่นเวลเก้ากันเลยฮะไหนๆเงินมันเยอะแล้วตอนนี้แตกพ่ายไหมเนี่ยดูทรงไม่น่าจะไหวเพราะสองดาวน้อยไปหน่อยครับน่าจะต้องรีบสุ่มในเลเวลเก้าแล้วฮะ เจอลีซินทับเพิ่มมาหนึ่งตัวฮะทิซาน่าเดี๋ยวเราถอดไอเทมเอาคาถาออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคาถาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเผื่อได้ลุ้น Bloodthirst นะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับ Bloodthirst มาแล้วฮะแปะเสื้อได้หนึ่งตัวก็เดี๋ยวเป็นไอ้นี่ไปเลยสั่นไฟไปเวลเก้าฮะจบกับไอเทมแล้วก็ทำเป็นสีอัมเบรลฮะเฟดจากเกินเกินมาครับอาจจะต้องขายเทรสทิ้งไปเพราะว่าเดี๋ยวเราเจอไอเรียก็แทนเทรสเลยฮะเฟดผมจะเล่นแค่ขั้นเดียวฮะแล้วเทรสมารัวๆนี่ยังไง อ่ะ <laughs> วอลลีแบร์ฮะยังไม่สองนะครับพักไว้ก่อนครับตังหมดเดี๋ยวเก็บตังค์สักสิบบาทก็ได้ฮะลิซานด้าน่าจะไม่ได้หรอก มาครับรอบนี้ฮะเจอกับทีมเมื่อสักครู่นี้ฮะตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมเลยครับเพราะว่าตัวยังไม่สอง <laughs> เซตยังไม่สองลีซินยังไม่สองต้องรอสองให้มันมากกว่านี้ฮะแต่ไอเทมเราโอเคละหมดปัญหาเรื่องไอเทมฮะไม่ต้องคิดอะไรมากมายอะรอบนี้ไม่ไหวครับ ซินด้ากันอีกแล้ววอลลีแบร์ดีกว่าวอลลีแบร์สองดาวฮะเดี๋ยววอลลีแบร์ไปแทนเทสสิครับผมไม่เล่นละผมเล่นเฟสแค่ขั้นเดียวก็พอฮะส่วนอัมเบรลไปขั้นสองก็ให้เซตครับแล้วเปิดมาได้โล่ด้วยฮะสำหรับตัวแนวหน้าหรือตัวที่วางในพื้นที่ของอัมเบรลฮะเท่ากับว่าเราจะขาดแค่ไอเรียอีกตัวเดียวครับในเลเวลที่สิบหรือว่าเจอตอนนี้ไปแทนราคาได้เลย อ่ะลีซินสองฮะ อืมเซตสองครับโอเคมีไซรัสครับไม่ได้ดึงนะฮะมันจะมีสองทางเลือกคือไม่เอาดากอนลอดหรือว่าไม่เอาอัมเบรลฮะอาจจะเอาไซรัสออกไปก่อนก็ได้เลเวลสิบเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ครับมันจะคุ้มกว่าเพราะว่าดากอนลอดเราได้ความเร็วฮะส่วนในรอบนี้ฮะเจอกับมิสซี่ครับซินด้าสองดาวลีซินเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สี่ทีมสุดท้ายฮะไอเทมที่น่าสนใจก็ไททันนะครับให้กับเซตอีกหนึ่งอันกับ Edge of Night ฮะไม่ซ้ำดีกว่าเราจะได้กันตายได้ด้วย ยอริกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัวครับเดี๋ยวขอไอเรียสักหนึ่งตัวฮะสุ่มกันเล็กน้อยเผื่อจะเจอและเจอเป็นโอที่ยังไม่สองสักที และก็ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้โหลิซานด้าเต็มไปหมดครับอาเซียก็มาฮะมีแต่ตัวที่ไม่ได้เล่นครับตัวที่เล่นไม่มา ทีมนี้เป็นโกสลี่ฮะโกสลี่มาคู่กับอิงชาโดฮะวอลลีแบร์จะสามแล้วนะทางซ้ายเราเจอวอลลีแบร์ฮะแทงมาอยู่แล้วก็ตัวเซตหรือเดอะบอสที่เป็นใครเอ่ยรู้อย่างหนึ่งคือเป็นแค่หนึ่งดาวนะครับแล้วก็ออกมาเป็นเคนนะตัวโกสลี่นั่นเองฮะอ่ะรอดไม่รอดครับสิบห้าวิเหมือนจะทำงานครับตีได้แรงขึ้นครับฝั่งเราลีซินยังไม่แตกฮะยังไม่ตายแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไป ลีซินเพิ่มอีกหนึ่งตัวฮะเดี๋ยวผมยังไม่สุ่มแล้วกันเดี๋ยวขอเก็บตังค์สักเล็กน้อยนะครับเราจะได้สิบทองพอดีแล้วก็วอลลีแบร์ครับสามดาวคนเมื่อสักครู่นี้เองฮะ เจอกับเพเวอรี่เนี่ยฮะ ซี โอ ซี โซลกะลองดูกันว่าสู้ได้หรือยังตอนนี้สองดาวแล้วก่อนหน้านี้แพ้รัวๆเลยเพราะว่าตัวไม่สองตอนนี้เซตเรามีการตายครับเอามาแก้ทาง ซี โอ ซี เนี่ยแหละฮะเพราะว่าเกราะป้องกันไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมก็เลยใส่มาเป็น Edge of Night แก้ไปเลยจะได้ไม่ตายแล้วก็ดูเหมือนว่าจะชนะไปด้วยครับ เดี๋ยวมาหาของให้กับตัวแท้งนะฮะขาดของตัวแท้งที่เป็น support จะดีมากแล้วก็ได้บารีดิเมนชั่นฮะมาช่วย heal ได้ลดความเสียหายครับจัดไปอ่ะตังมาเป็นสี่สิบเก้านะครับจะลงเวลก็ยังไงอยู่ขอไอเรียสักหนึ่งตัวนะเราจะได้เป็นแปด Duelist สักทีครับลิซานด้าฮะมากันอีกแล้วไม่มีทองทองมาเลยทิศนาช่างมันฮะเอามาแค่ตัวเดียววอลลีแบร์ช่างมัน อ่ะมาสักที แปด Duelist ครับจัดไปฮะเหลือเลเวลสิบนะครับทำกลับมาเป็นอัมเบลสี่เหมือนเดิมให้เซตเนี่ยมาช่วยแบกนะครับตอนนี้เก็บตังค์เหลือแค่ยี่สิบจากห้าสิบรอบนี้เจอกับโกซี่นะฮะเป็นวอลลีแบร์ที่สามดาวซึ่งสามดาวเยอะมากๆเลยฮะเป็น reroll นะเพราะว่าเลเวลเจ็ดอยู่ได้สามดาวมาเยอะขนาดนี้แล้วก็วอลลีแบร์ฮะเป็นตัว The Boss เลยครับเพิ่งจะออกมาจากการ buff ครับแล้วก็สิบห้าวิทำงานครับ damage แรงขึ้นมาอีกหน่อยฮะ stun ไปเล็กน้อยแล้วก็เรียบร้อยชนะไป ซาย่าราคาทับสองดาวฮะ ว่าจะเอา item ให้ซาย่าราคาสักหน่อยแต่แปด Duelist ก็ได้ลดความเสียหายครับโบลีแบร์ก็จะถึกอยู่อ่ะลองดูครับเจอกับโซลกะตอนนี้สามดาวแล้วนะครับเป็น ซี โอ ซี มีโอกาสที่จะฆ่าทันทีได้เลยครับทุกๆแปดวินาทีอ่ะตอนนี้ฮะเซตอยู่กลางวงครับ skill มากันอีกครั้งหนึ่งครับมาปึ้มเข้าไปโอ้โหสุดยอดฮะเซต
Tell a different tale.
ไปกันต่อฮะเหลือแค่เก็บตังค์ลงเลเวลไปที่สิบและใส่มาเป็นอัมเบลสี่ฮะให้เซตเนี่ยเก่งมากขึ้นเลยครับและเจอกับทีมเดิมเลยฮะตอนนี้สามทีมสุดท้ายนะไม่วอลลีแบร์ก็เนี่ยฮะโซลกะ ซี โอ ซี ตอนนี้เซตไปหาโซลกะแล้วครับแล้วก็ skill ใส่โซลกะเกือบแตกและก็เรียบร้อยเก็บไปอ่ะอย่างนี้ก็ชนะไปครับ มากันที่วงล้อฮะอันดับหนึ่งนี่เจ็ดสิบแต้มเลยเหรอคือตั้งแต่เล่นมาเหมือนว่าเขาจะเพิ่งแพ้เราในช่วงท้ายเกมนะครับที่เหลือคือชนะมาตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปลีซินฮะลุ้นๆสามดาวผมมี dupe อยู่ เท่าที่เช็คดูไม่มีใครเล่นลีซินนะฮะก็ได้ลุ้นสามดาวอยู่เหมือนกันและอันดับหนึ่งขึ้นมาเป็นเคียน่าขึ้นสามดาวนะฮะ ผมรอลงเลเวลสิบนะครับเดี๋ยวค่อยสุ่มหาลีซินขาดลีซินอีกแค่สามตัวได้ขึ้นสามเลยรอบนี้ฮะเจอกับวอลลีแบร์ the Boss ครับแต่เหมือนบอสจะเปลี่ยนไปฮะเป็นเคนนะฮะเคนมีดูดเลือดมีใจแอนครับแล้วได้ตีเร็วจาก buff ของ the Boss ครับแต่โดน stun ไปโดยวอลลีแบร์ฮะเรียบร้อยครับอย่างนี้ หกสิบสี่แล้วฮะใกล้แล้วไปเลยดีกว่าไม่รอแล้วครับไปที่เวลสิบใส่เป็นไซรัสกลับคืนไปที่อัมเบรลสี่ ย้ายตำแหน่งกันเล็กน้อยครับไปอยู่ทางมุมขวาดุนเลยฮะเดินไกลหน่อยล่ะลองดูฮะสู้ได้ไม่ได้เราปรับตำแหน่งยากเลยฮะถ้าจะเอา buff ของอัมเบรลได้โล่มาตั้งแต่เริ่มต้นต้องเคลียร์ทางซ้ายก่อนฮะแล้วโซลกะคือยืนยิงฟรีอย่างนานเลยครับตอนนี้ตีอยู่กับเซตแล้วฮะเซตดูดเลือดกลับมาทันอยู่นะมีกันตายเล็กน้อยฮะแล้วเรามีไอเรียครับช่วยเก็บอ่ะชนะไปฮะ เดี๋ยวเราหา item ให้ไอเรียฮะไอเรียเราอาจจะได้กุนซูมาอีกหนึ่งอันครับเร็วกันเข้าไปแค่ทำให้เร็วก็ได้ damage ครับมีดก็จะบินได้เร็วมากขึ้นด้วยครับอ่ะสุ่มกันนะฮะหาตัวสองดาวเพิ่มเติมสองดาวมีแอสครับไม่เอาฮะเซตมาอีกหนึ่งตัวฮะมาลุ้นกันเผื่อได้สามครับมันจะมี dupe อยู่แต่ต้องหาตัวอีกเพียบเลยนะครับตอนนี้ก็ได้ไอเรียมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคสองดาวฮะสบายละ
Can be heroes.
ไอเรียเราช่วยแบกได้แล้วครับหมดปัญหาเรื่องศัตรูอยู่ไกลมีไอเรียปามีดบินไปนะครับเหลือแค่ยืนให้ไหวก็พอฮะรอดไม่รอดครับโซลกาอยู่ในมุมนู่นเลยฮะอยู่กันคนละฝั่งเลยแต่เซตเราก็ยังไม่ตายนะครับวอลลีแบร์ก็ยังอยู่แล้วก็นี่ฮะ set skill เข้าไปหาโซลกาเลยครับยังไม่ตายนะยังพอไหวอยู่ได้ skill อีกครั้งหนึ่งก่อนตายครับดูดเลือดกลับคืนมาอ่ะชนะไปฮะ
Flower blooms to be seen.
ไอเรียเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวนะตังผมหมดแล้วเนี่ยเซตมาเพิ่มอีกหนึ่งครับผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนอ่าเฟดมั้งผมลืมไปเลยเราเชื่อมกับยาโสนานไปแล้วนะฮะเลือดเราเยอะแล้วไปเอาฟื้นฟู เอช พี ดีกว่านะครับมันจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสามวินาทีฮะจะคุ้มกว่าเยอะเลย อ่ะลองดูกันครับยังคงไหวอยู่หรือเปล่าครับไม่ได้ปรับตำแหน่งอะไรเลยฮะเล่นอัมเบรลมันย้ายยากหน่อยถ้าไม่ไปหกครับอ่ะ set skill มาฮะกระแทกลงไปได้ damage ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะไม่โดนหลายตัวแต่ก็ได้อีกครั้งหนึ่งครับแล้วไปหาโซลกะเรียบร้อยเลยฮะแต่ไม่ได้ตีฮะได้แค่โดนเล็กๆน้อยๆแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยฮะชนะไป เอายอมแพ้ไปแล้วฮะยังไม่ได้สามดาวเลยดุกยังไม่ได้ใช้เลยแต่เหมือนว่าเขาจะตันเวลเก้าเลยครับตังหมดแล้ววูคองก็สองแล้วครับน่าจะไม่ไหวจริงๆนะอ่ะโอเคฮะวันนี้อยู่กันกับแปด Duelist ดีครับซึ่งนอกจากจะได้ความเร็วแล้วนะฮะก็ได้ลดความเสียหายที่ได้รับลงด้วยนะทำให้ยืนไหวได้ถึกหน่อยครับโบลิแบร์นี่ยังไม่ตายเลยไม่โดน ซี แอล ซี มั้งส่วนลีซินครับเวลาเดินอ้อมไปมันชอบไปอยู่กลางวงเนี่ยมันก็เลยจะตายง่ายหน่อยเซตก็อยู่กลางวงเหมือนกันนะครับแต่เซตเนี่ยมี skill เอาตัวรอดอยู่ก็คือกระโดดกระแทกลงได้ทั้ง damage ได้ทั้งการหลบหลีกการโจมตีไปในตัวนะก็เลยรอดตายไปแถมยังมี Edge of Night ด้วยนะครับอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ